สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตก่อนส่งมอบครับ เป็นรถยนต์ New Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather 4 ประตูสีดำ Jet Black นะครับ ก็คันนี้นะครับจัดเต็มนะครับอีก 1 คัน เดี๋ยวเราไปชมครับว่ารถคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ พร้อมแล้วนะครับก็ไปชมกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น New Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather นะครับ 4 ประตู สีดำ Jet Black นะครับสำหรับใครที่ชอบของดำนะครับ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการแต่งได้นะครับ ก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้เป็นสเกิร์ตสีดำขลิบด้วยสีเงินนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ นี่ฮะในส่วนของชุดแต่งนะครับดำขลิบเงินนะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน ด้านหน้านะครับ ดุมาก 4 ชิ้นนะครับ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กขอบ 15 นิ้ว จะมีคิ้วกันสาดนะครับ ต่อมาเป็นของแท้ศูนย์นะครับ 4 ชิ้นนะครับ ผมแถมของแท้ให้ทุกคันนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ เลือกใช้เป็นของลามิน่านะครับ คันนี้ก็จะเป็น 3 บานหน้า 60 3 บานหลัง 80 นะครับ อันนี้คือลูกค้าขอเลยนะครับ ก็จัดให้ได้หมดนะครับ ตรงนี้สเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นคลิปสีเงินนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ชิ้นหลังเป็นท่อคู่นะครับ ท่อจริงจะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองมุม นี่ครับ เดี๋ยวลองดูก็จะประมาณนี้ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับคันนี้ นี่นะครับในส่วนของภายใน เปลี่ยนเบาะอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้คุณลูกค้าเปลี่ยนบ่อยมากๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแดงมูก้านะครับ อีกเช่นเคย วัสดุงานดีนะครับ แล้วก็ในรุ่น S Leather เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถเปลี่ยนได้สบายๆ โดยคันนี้นะครับจะมีเปลี่ยนตรง คอนโซลด้านหน้าด้วยนี่เลยนะครับ ตรงนี้ปกติจะเป็นสีดำครับ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ ตัวเบาะแล้วก็แผงประตู รถเนี่ยจะดูสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้านในนะครับฟิล์ม ใสเคลียร์ชัดนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตเนี่ยบาน3บานหน้ากับ3บานหลังสีจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือลูกค้าขอมานะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านท้ายรถนิดนึงนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะมีกล้องนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด ตัวนี้จะเป็นชุดถาดท้ายนะครับ เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะห่อให้ก่อนที่จะรับรถนะครับ มีชุดอุปกรณ์นะครับ ปะยางครบถ้วน เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เบาะหลังก็มาสด้า2เก็บของได้เยอะครับ ตัวเบาะสามารถพับได้เป็น 60-40 น่าจะมี เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เล็งสีดำไว้ คันนี้ก็ลงตัวครับ ล้อเนี่ยจะเป็นออกสีเทาๆเข้มๆอยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับ รถเนี่ยดูสว่างขึ้นมาเลยนะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแดงนะครับ ในรุ่น S Leather เนี่ย ออปชันค่อนข้างที่จะครบถ้วนมากๆนะครับ ก็อย่างที่ได้เคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ มี Wireless Charge เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับ มี Sport Paddle Shift Cruise Control เป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ครบจริงๆครับ เครื่องยนต์ 1.3 นะครับ ช่วงนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ที่ค่าเฉลี่ยความเร็ว 100 สำหรับขับในเมืองใช้งานในเมืองเนี่ยสบายๆ สามารถเติมก็ตั้งแต่ E20 นะครับ แก๊สโซฮอล์95 สามารถเติมได้ วันนี้ก็ สั้นๆนะครับ มาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังเล็งสีนี้นะครับ รุ่นนี้แล้วก็แนวทางการแต่ง เนี่ยในแต่ละท่านก็จะตามไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่เหมือนกัน สามารถจัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าไงชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ